Amarinbooks Podcast ทดลองฟังกับ Amarinbooks Podcast
ร้านหนังสือที่มีแต่นิยายรัก ประชาคม ลุนาชัย เขียน แบ่งปันกันอ่าน จักรยานสีขาวและสาวผมยาววัยยี่สิบห้า หยุดลงที่แผงขายหนังสือพิมพ์เล็กๆหน้าตลาดสด ตากลมโตสุกใส จับจ้องหนังสือที่แขวนห้อยอยู่เหนือแผง รูปพระเอกนางเอกละครยอดฮิต เอียงหัวชนกันอยู่บนปกสีสี ใต้ลงไปบนแผงไม้กระดาน หนังสือพิมพ์รายวันเหลืออยู่เพียงไม่กี่ฉบับ ผมยาวบนหัวสะบัดส่าย แต่ตาซุกซนยังกวาดมอง เหมือนคาดหวังว่าจะสอบพบอะไรไปมากกว่านี้ เธอมองเข้าไปข้างในตึกแถว ซึ่งส่วนหนึ่งขายของชำ เจ้าของเดินออกมาพอดี หญิงวัยราวห้าสิบปีส่งยิ้มมาแต่ไกล ขยับเดินมาหยุดอยู่ข้างแผง พลางร้องถามว่า รับอะไรดีคะคุณ
น้ามีหนังสืออีกหรือเปล่าคะ
ก็มีเท่าที่เห็นนี่แหละค่ะ เขามาส่งให้แค่นี้ หนังสือพิมพ์ใหม่ๆต้องรอพรุ่งนี้เช้า
ว้า แย่จัง
หาหนังสืออะไรอยู่ล่ะ หญิงสาวก้มหน้ายิ้ม พลางหมุนจักรยานหันหัวไปอีกทาง ก่อนจะจากไป เธอหันกลับมาถามเจ้าของร้าน
น้าคะ อำเภอนี้มีร้านขายหนังสือกี่ร้าน
มีอยู่สามร้าน หน้าตลาดทางโน้นร้านหนึ่ง ส่วนอีกร้านอยู่ใกล้ๆขนส่ง
เอ่อ ร้านไหนขายหนังสือเป็นเล่มบ้าง
เจ้าของร้านหันไปมองหนังสือที่ห้อยแขวนไว้เหนือแผง แล้ววกกลับมาขมวดคิ้วกับหญิงสาว หนังสือเล่มยังไงกัน ไอ้ที่แขวนไว้นี่ก็เป็นเล่มไม่ใช่เหรอคุณ หญิงสาวยิ้มขบขัน
ไม่เหมือนกัน ที่หนูพูดถึงเล่มเล็กกว่านี้ เอ่อ ที่เป็นเล่มหนังสือนิยายน่ะ น้าเคยเห็นไหม อำเภอนี้มีร้านขายหนังสือแบบนั้นหรือเปล่า
สาวใหญ่เจ้าของร้านโคลงหัวไปมาช้าๆ ไม่มีหรอกหนู นี่มันอำเภอเล็ก ร้านขายหนังสืออย่างที่หนูว่า ต้องขับรถเข้าไปซื้อที่ตัวจังหวัดโน่น
ว้า แย่จัง หนูถีบได้แค่จักรยาน
หนูมาจากไหน มาทำอะไรที่นี่
มาอยู่กับพี่ชาย เหงา เลยอยากหาหนังสืออ่าน
พี่ชายหนูมาทำงานที่นี่เหรอ
เป็นครูใหญ่ น้าคงไม่รู้จักเขาหรอก เขาไม่ใช่คนที่นี่
อ้อ น้าเขามาดูจากจริงๆนั่นแหละ
แต่เขาแต่งงานกับคนอำเภอนี้ หนูมาอาศัยบ้านเขาสักปีหนึ่ง หรือถ้าทนไม่ไหวก็สองอาทิตย์
หนูอยากได้หนังสืออะไรบ้างล่ะ น้าพอจะฝากคนอื่นช่วยซื้อให้ได้
จริงเหรอนะก็หนูฝากตังไว้กับน้าพรุ่งนี้เช้าหนูมารับหนังสือได้เลยใช่ไหมคะ
หนูบอกชื่อหนังสือมาก่อน ดูว่าเขาจะมีขายหรือเปล่า
หนูเอานิยายรักเกาหลีสิบเล่ม เรื่องอะไรก็ได้ หนูฝากตังไว้กับน้าสองพันไปเลยดีกว่า
หญิงสาวควักกระเป๋าตังออกมา หยิบแบงค์พันสองใบยื่นให้ เจ้าของร้านสาวใหญ่ยิ้มแล้วโคลงหัวไปมา เก็บไว้ก่อนเถอะหนู พรุ่งนี้ยังไม่ได้หนังสือหรอกนะ ต้องอีกสามสี่วัน น้าจะฝากเขาซื้อให้ แต่ว่าหนูชื่ออะไรล่ะ
หนูชื่อแก้ม แล้วน้าล่ะ
คนแถวนี้เขาเรียกฉันป้านุ้ย หนูอยู่บ้านพักครูหรือเปล่า
เปล่า อยู่บ้านพี่ชายกับพี่สะใภ้ แต่ว่าสามสี่วันนี่นานจังนะ หนูอยากอ่านหนังสือวันนี้เลยนะนะ มาอยู่ที่นี่เหงาจัง
อำเภอนี่มันเล็ก ไม่ค่อยมีที่เที่ยว อ้อ น้าลืมไป เลยคุ้มวัดกลางด้านโน้นไป มีคนเขาขายหนังสือเก่า หนูลองแวะไปดูสิ เผื่อจะมีนิยายรักเกาหลี หญิงสาวตาโตขึ้นมาทันที
จริงเหรอนะ งั้นดีเลย หนูต้องไปแล้ว แต่ว่าหนูยังไปไม่ได้ถ้าไม่ได้เบอร์โทรนะ
เจ้าของร้านยิ้มกว้าง หยิบปากกาและกระดาษก้มลงจดเบอร์โทรศัพท์ แล้วยื่นส่งให้หญิงสาว ขณะจักรยานแล่นลิ่วห่างออกไป แกยังยืนเท้าสะเอวมองตาม พยายามวาดภาพปกหนังสือนิยายรักเกาหลีในใจ ยกมือกุมหัว แล้วหลุดปากถามตัวเอง มันเป็นหนังสือแบบไหนกันวะแม่น้ำใหญ่ปลายฤดูแล้ง น้ำลดระดับลงจนเห็นพื้นทรายโผล่ขึ้นเป็นบริเวณกว้าง กระชังเลี้ยงปลาพลอยลดต่ำลงห่างตลิ่ง ถนนเลียบแม่น้ำยามบ่ายคล้อยว่างโล่ง ร้านอาหารริมทางเท้าติดกับแม่น้ำ เริ่มทยอยออกมาตั้งโต๊ะ แดดส่องสาดมาพร้อมไอร้อน แต่อีกด้านหนึ่งของขอบฟ้า คล้ายกับว่าเมฆฝนกำลังแต่งตัวรับฤดูกาลใหม่จักรยานสีขาวแล่นลิ่วไปตามถนน ช้าลงเมื่อถึงหน้าวัด ตากลมโตสุขใสกวาดมอง นลิดารู้ว่าลำพังตัวเธอเองคงหาร้านหรือที่ขายหนังสือเก่านั้นไม่เจอ ต้องถามคนพื้นถิ่นแถวนี้ คิดได้แล้ว เท้าข้างหนึ่งก็ทำตามคำสั่งสมอง หย่อนลงทาบพื้น หยุดจักรยานไว้ที่ใต้ร่มไม้ ยังไม่ทันได้เอ่ยปากถามคนที่ผ่านไปมาสายตาเธอก็เหลือบไปเห็นป้ายตัวอักษรสีเขียวพร้อมลูกศร ร้านหนังสือแบ่งปันกันอ่าน
ฮั่นแน่
นลิดาร้องบอกตัวเองในใจ
มันต้องร้านนี้แน่นอน
ลูกศรสีแดงนำเธอไปพบป้ายชี้ทางถัดมาในอีกสามช่วงเสาไฟฟ้า เธอบังคับจักรยานเลี้ยวเข้าซอยเล็กๆทะลุถึงถนนใหญ่อีกสายหนึ่งป้ายลูกศรตามมาบอกทางให้เธอเลี้ยวเข้าซอยข้างหน้า
ทำไมซับซ้อนขนาดนี้
นลิดาบ่นพึมพำทะลุไปถึงถนนสายรองป้ายลูกศรเปลี่ยนมาติดอยู่ที่ต้นยางใหญ่ชี้ออกไปนอกเมืองนลิดาเกือบจะถอดใจหยุดเจ้าสองล้อแล้วถีบกลับทางเก่า แต่ความกระหายอ่านนิยายรักเกาหลีทำให้เธอต้องฝืนใจลงทุนปั่นจักรยานคู่ชีพไปต่อ จนกระทั่งป้ายลูกศรนำเธอมาถึงสนามหญ้าโล่ง มอเตอร์ไซค์วิบากชรายืนฝุ่นเกาะเดียวดายอยู่ตามลำพังประตูบ้านครึ่งอิฐครึ่งไม้สองชั้นเปิดกว้างเหนือปากประตูทางเข้าป้ายที่เขียนด้วยข้อความ ร้านหนังสือแบ่งปันกันอ่านตัวอักษรประดิษฐ์สีม่วงเข้มดูดีมีศิลปะนลิดามองแล้วเข้าใจว่า หากเจ้าของร้านเป็นคนเขียนเอง น่าจะมีความสามารถทางวาดเขียนพอสมควรทีเดียว นลิดาจอดจักรยานเดินไปเท้าสะเอวมองป้ายชื่อร้าน สอดสายตาจ้องเข้าไปข้างใน เธอเห็นหนังสือหลากหลาย วางอยู่บนชั้นเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่แพ้ร้านหนังสือใหญ่ๆ ความเป็นนักอ่านที่หลงตัวเองมานานว่าอยู่ในระดับหนอนหนังสือขั้นเทพวิเคราะห์ด้วยหัวสมองของนิสิตปริญญาโทศิลปศาสตร์ ที่ยังไม่รู้อนาคตของตัวเองว่าจะกลับไปเรียนต่อหรือปล่อยทิ้งไปนลิดาบอกตัวเองในนาทีนั้นว่าเธอมาถูกที่แล้ว มีร้านนี้แล้วไม่ต้องพึ่งพาบริการของน้านุ้ย แต่ช้าก่อน เลือกหนังสือให้ได้เหมาะใจ แล้วค่อยโทรไปบอกยกเลิกการฝากซื้อ จากนี้เป็นต้นไปตลอดหนึ่งปีของสัญญาครูอัตราจ้างของเธอคงไม่เปลี่ยวเหงา อย่างน้อยก็มีหนังสือนิยายรักเกาหลีให้อ่านทุกวันอย่างเต็มอิ่ม ครบสัญญาว่าจ้างชะตากรรมของวิทยานิพนธ์ปริญญาโทจะเป็นอย่างไรต่อไปค่อยมาพิจารณากันใหม่ เช่นเดียวกับโทษทัณฑ์ของตัวเธอเองที่ถูกพ่อเนรเทศมาอยู่ชายแดน ก็จะได้จบสิ้นลงเสียที ทันทีที่ได้รับอิสรภาพกลับคืนเธอก็จะแล่นลิ้วปลิวลมกลับกรุงเทพ เธอก้าวผ่านปากประตู ข้างในเงียบเชียบ เงาคนขายยังไม่ปรากฏนลิดาไม่รู้สึกหวาดกลัวหรือตื่นตระหนก เพราะขึ้นชื่อว่าร้านหนังสือย่อมเปี่ยมไปด้วยมิตรภาพ ผู้เป็นเจ้าของ ลงทุนทำป้ายลูกศรติดเอาไว้ตามเสาไฟฟ้าหนักโขอยู่น้อยซะเมื่อไหร่เมื่ออุตส่าห์ลงแรงไปขนาดนี้แล้วคงไม่หลอกใครต่อใครมาฆาตกรรมเยี่ยงฆาตกรโรคจิตเป็นแน่ ชั้นไม้และพลาสติกวางชิดผนัง ป้ายที่ติดไว้บนสุดบอกราคา ยี่สิบ บาททุกเล่ม
ถูกจัง
นลิดาเผลอพูดขึ้นเบาๆ
อย่างนี้ต้องอุดหนุนสักร้อยเล่ม พรุ่งนี้จะให้พี่สะใภ้ช่วยเอารถมาขน
หยิบหนังสือแปลเล่มแรกติดมือขึ้นมา ยังไม่ทันพลิกอ่านข้างใน ต้องรีบวางลง หนังสือหนักสมองแบบนี้ นลิดาไม่อ่าน หยิบเล่มสองและสาม แล้ววางลงด้วยอาการแบบเดิม ขยับไปยังอีกชั้น หยิบอีกห้าหกเล่ม แล้วก็วางไว้ที่เก่า
มีแต่หนังสือไม่ได้เรื่อง
เธอว่า
สงสัยเจ้าของร้านอายุแปดสิบ
ขยับไปสำรวจอีกชั้น คราวนี้ค้นพบนิยายของนักเขียนไทย ที่เธอพอจะจำชื่อได้บ้าง ค่อยยังชั่ว ร้ายน้อยหน่อย ใกล้เกาหลีเข้าไปพอสมควร แต่แล้วความหวังของเธอก็เกือบจะวูบหาย เมื่อพบว่าเป็นผลงานของนักเขียนรุ่นลายครามทั้งสิ้น ไม่ว่าโบตัน กฤษณาอโศกสิน สีฟ้าลดาวัลย์ กอสุรางคนาง และระพีพร
น่าจะมีกิ่งฉัตรกับดวงตะวัน
นลิดารำพึงไปค้นหาไป จากก้มๆเงยๆ เธอลากเก้าอี้มานั่ง แล้วลงมือรื้อกองหนังสือตรงชั้นล่างสุด
มีแต่นักเขียนอาวุโสสูงๆทั้งนั้น สงสัยเจ้าของร้านต้องอายุเกินเก้าสิบ หรือไม่ก็น้องๆปู่เย็นเพชรบุรี
เรื่องรักเกาหลีไม่มีวี่แววปรากฏ บ่นไปรื้อไป ครั้นเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง ดวงตาคู่หนึ่งจ้องเธออยู่ที่ประตูทางออกหลังบ้าน ลำแสงจ้าที่สาดย้อน เธอมองเห็นหน้าเขาไม่ถนัด จนกระทั่งเขาขยับมาข้างหน้าสองสามก้าว
หวัดดีครับ
ค่ะ หวัดดี
หาหนังสืออะไรเหรอครับ ผมจะได้ช่วย
ชายหนุ่มอายุไม่น่าจะเกินสามสิบห้า นุ่งกางเกงขาสั้น สวมเสื้อยืดสีขาว สูงโปร่ง ผมยุ่ง หนวดบางหรอมแหรม ผิวขาวซีด ค่อนข้างผอม เสียงเนิบช้านุ่มทุ้ม เขาจ้องนาลิดาด้วยสายตาที่ชวนขนลุก ผมบนหัวยาวถึงไหล่ พันกันยุ่ง เหมือนไม่เคยพบหวีมาตั้งแต่ชาติปางก่อน สีหน้าเหลืองซีด ราวกับต้นหญ้าที่ถูกครอบไว้ ห่างเหินจากสายลมและแสงแดดมานานปี ที่ชวนขนลุกคือ ดวงตาที่ยะเยือกเฉย ราวกับน้ำแข็ง นาลิดานั่งนิ่งเป็นรูปปั้น หลบสายตาคู่นั้นแล้ว แต่ความเย็นยะเยือกยังเหมือนแผ่ลามไปทั่วไขสันหลัง ตั้งแต่เกิดมา เธอไม่เคยเห็นตาของใครเฉยเมยถึงเพียงนี้ เธอพูดตะกุกตะกัก
เจ้าของร้านเหรอคะเนี่ย
เขายืนตระหง่านอยู่ที่เดิม กลางแสงที่สาดย้อน มองคล้ายหุ่นฟางในท้องทุ่ง น้ำเสียงสม่ำเสมอชวนสยองใจเพิ่มขึ้นอีก
ไม่ถือว่าเป็นร้านครับ ไม่ถือว่าเป็นการซื้อขายด้วย ยี่สิบบาทนี่แบ่งปันกันอ่าน
ถ้อยคำสุภาพเรียบร้อย พอจะคลายภาพน่ากลัวลงไปได้บ้าง นาลิดากล้าพอจะแย้งว่า
แบ่งปันกันอ่านแล้วขายนี่หมายความว่ายังไงคะ
เหมือนถูกรุกด้วยคำถามที่ไม่คาดคิด หนุ่มเจ้าของร้านเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนพยายามชี้แจงให้ลูกค้าเข้าใจ
คืออย่างนี้ครับ ผมมีหนังสือเยอะ เมื่อเห็นว่าอำเภอนี้ไม่มีร้านพ็อกเก็ต book ผมเลยเอามาแบ่งกันอ่าน ถ้าให้ฟรีเดี๋ยวคนมาหอบไปชั่งกิโลขาย เลยตั้งราคาไว้ ยี่สิบ บาทอย่างที่เห็น
อ้อ
นลิดาทำท่าเหมือนจะเข้าใจเหตุผลเจ้าของร้าน มือซึ่งหยุดรื้อกองหนังสือไปชั่วครู่ เริ่มขยับอีกครั้ง หันมองชั้นสุดท้าย ยังไม่ขยับลุกขึ้น เธอเหนื่อยจะค้นหาด้วยตัวเอง เจ้าของร้านหรือมือแบ่งปันยืนอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องออกแรงของตัวเองอีกต่อไป อยากได้อะไรก็บอกให้เขาหาให้
แล้วมีกำไรหรือคะ
เธอถาม
กำไรอยู่ที่ความสุขของคนอ่านครับ
เขาตอบ
สร้างภาพหรืออุดมคติจริงๆคะนี่
เป็นความรู้สึกส่วนตัวครับ
เปิดมานานเท่าไหร่แล้วคะ
สักเกือบเกือบเดือนเห็นจะได้ครับ
ขายได้มากเท่าไหร่แล้ว
เกือบเกือบร้อยบาท
เราไม่เจ๊ง เอ้ย ขาดทุนหรือคะ
เขายืนอยู่ที่เดิม คล้ายเปิดโอกาสให้ลูกค้าเลือกหนังสือได้เต็มที่ ได้ยินคำว่าเจ๊งเต็มหู แต่ไม่มีท่าทีโกรธเคือง นลิดาไม่กล้าจ้องหน้าเขาตรงๆ แววตาที่เห็นไม่รู้จะเปรียบกับอะไรดี ระหว่างผีดิบและนักฆ่าเลือดเย็น
ร้านผมไม่มีวันเจ๊งหรอกครับ ขายหนังสือที่มีอยู่หมดเมื่อไหร่ คนในอำเภอนี้ก็ได้อ่านหนังสือเป็นหมื่นเล่ม
มีนิยายรักไหมคะ
นลิดาขยับลุกขึ้นยืน
มีเยอะครับ คุณไปดูตรงมุมโน้นสิครับ นิยายรักทั้งนั้น ผมแยกไว้เป็นหมวดหมู่
นลิดาเคลื่อนกายมายังหน้าชั้นหนังสือหมวดนิยายรัก ไล่สายตาไปตามตัวอักษรบนสันปก ดูชื่อเรื่องและนามคนเขียน แขนสองข้างห้อยขนานลำตัว มือไม่ได้เอื้อมหยิบ เธอจำนิยายบางเล่มได้ จากที่เคยถูกครูบังคับให้อ่าน แต่นั่นนานกาเลมาแล้ว และเธอก็ไม่ได้รู้สึกประทับใจพอจะหยิบเล่มนี้ขึ้นมาอ่านซ้ำ
เขาชื่อกาล นี่ถือเป็นนิยายรักด้วยหรือคะ
เธอถาม ขณะยังไล่สายตาไปตามสันปกหนังสือบนชั้น
ครับ
เจ้าของร้านตอบสั้นๆ
มาดามโบวารี นี่หนังสือสมัยไหนคะ
ถ้าผมจำไม่ผิดพิมพ์ครั้งแรกเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว แปลเป็นภาษาไทยก็ราวๆ ก่อนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ
ใครไปเกิดทันเล่านี่ โอ้ มีแต่ของเก่าๆ
หนังสือดีไม่มีวันเก่าครับ หนังสือเลวที่พิมพ์ออกมาใหม่ต่างหากที่เก่าเร็ว และจะตายไปก่อน
เทสแห่งเดอเบอร์วิล เรื่องนี้สนุกไหมคะ
เป็นหนังสือดีเล่มหนึ่ง เอากลับบ้านไปอ่านสิครับ ชอบนิยายรักรับรองไม่ผิดหวัง เมื่อหลายปีก่อนมีคนเอาไปสร้างเป็นหนัง
เมื่อหลายปีก่อน
ครับ
นลิดาหมุนตัวช้าๆ จากที่ได้พูดคุยตอบโต้ เจ้าของร้านไม่ได้น่ากลัวเหมือนแววตาแห้งแล้งของเขา อย่างน้อยก็ไม่น่าจะใช่ผีดิบหรือนักฆ่า น้ำเสียงแม้ดูไร้อารมณ์ความรู้สึก แต่คำพูดของเขาสุภาพ ท่าทีอ่อนโยน ไม่แข็งกระด้างเหมือนแววตา เมื่อหันหน้ามองเจ้าของร้านอีกครั้ง พบว่าเขานั่งลงบนเก้าอี้เล็กๆ ใบหน้าของเขาขาวซีด เหมือนคนอยู่ในร่มมานาน ดวงตาเบิกกว้าง อาจไม่ใช่น้ำแข็งที่เย็นยะเยือกอย่างที่ประเมินในตอนแรก นาริดาคล้ายพบเห็นแววเหงาซ่อนอยู่ เขาผินหน้ามองผ่านประตูออกไป
มีหนังสือใหม่ ๆ บ้างไหมคะ
นาริดาถามขึ้น
มีครับ
เขาชักสายตากลับ
ใหม่ล่าสุดพิมพ์ออกมาเมื่อเดือนที่แล้ว ให้ผมแนะนำไหมครับ
เอานิยายรัก
งานแปลหรือของนักเขียนไทย
เกาหลี ฉันชอบนิยายรักเกาหลี
เขาทำท่าจะขยับลุกขึ้น แต่แล้วนั่งติดเก้าอี้อยู่เหมือนเดิม
ไม่มีนิยายรักเกาหลีครับ
ว้า แย่จัง ร้านคุณไม่ทันสมัยเอาเสียเลย
หมดหวังจะได้หนังสือกลับบ้านไปอ่าน นาริดากวาดตามองชั้นหนังสือและผนังว่างโล่ง แม้ดูสะอาดสะอ้าน แต่ก็ว่างเปล่าเกินไปในความรู้สึกของเธอ ใช่ ว่างเปล่า แม้มีหนังสือเป็นพันๆเล่ม แต่ไม่ได้มีหนังสือสำหรับเธอแม้แต่เล่มเดียว เธอมองผ่านประตูออกไปยังจักรยานสีขาวที่จอดอยู่ นึกถึงความเหงาและชีวิตอันไร้หวังในอำเภอชายแดน อีกนานกว่าจะเปิดเทอม บางทีเธอจะขอพี่ชายกลับไปอยู่กรุงเทพสักสองสัปดาห์ พี่ชายคงไม่ว่าอะไร เขาให้อิสระเธอเต็มที่ แต่พ่อที่ต้องการดัดสันดานของเธอให้หนัก คงไม่ยอม
ฝากซื้อหนังสือได้ไหม
นาริดาตัดสินใจยื่นไม้ตายสุดท้าย
นิยายรักเกาหลี
เขาขยับลุกขึ้น
ค่ะ
ผมไม่ค่อยได้เดินทาง แต่ฝากพี่สาวซื้อให้ได้
พรุ่งนี้ได้ไหมคะ
เขายืนเท้าสะเอว โคลงหัวไปมา
ไม่เร็วขนาดนั้น สักเดือนหนึ่ง
ว้า
นาริดาร้องเสียงดัง
ลงแดงตายกันพอดี
ขอโทษเถิดครับ
เขาขยับไปทางชั้นหนังสือ หันมาจ้องหน้านาริดา
ขอโทษที่ผมต้องถามตรงๆ ทำไมต้องเป็นเรื่องรักเกาหลีเท่านั้น
กระแสความเยือกเย็นแล่นลามไปกระทบไขสันหลังอีกครั้ง นาริดาถอยกรูด ทำไมต้องเป็นนิยายรักเกาหลี เพราะเธอชอบไง ตั้งสติได้มั่นคงแล้ว นาริดายืนปักหลัก นึกสนุกที่ได้โต้เถียงหลอกล่อให้อีกฝ่ายหนึ่งฉุนโกรธ แต่เธอจะต้องเอาชนะแววตาเยือกน้ำแข็งให้ได้เสียก่อน เธอยืนจ้องเขาตรงๆ คราวนี้เขาเป็นฝ่ายหลบ นาริดาตอบ
เพราะมันสนุกไง ถ้านิยายไทยสนุกสนุกก็พอจะชดเชยกันได้ แล้วมีไหมล่ะคะ
ชายหนุ่มขบฟันเบาๆ
ผมมีอยู่เล่มหนึ่ง แต่น่าเสียดาย มันเปียกน้ำ เอามาให้คุณอ่านตอนนี้ไม่ได้ เป็นเรื่องอ่านสนุก
ตากแดดได้นี่คะ
กระดาษหลุดออกจากกันจนไม่เป็นเล่ม ตัวหนังสือบางหน้าก็อ่านยาก ผมจะรวบรวมให้
ค่ะ
นิยายเรื่องนี้อาจช่วยให้คุณลืมเรื่องรักเกาหลีทั้งหมด
ถึงขนาดนั้น
ผมหวังเช่นนั้น
พรุ่งนี้ฉันมารับตอนเช้า
ผมพิมพ์ไม่ทัน
เขาใช้มือดันสันปกหนังสือบนชั้นกลับเข้าที่
วันนี้วันเสาร์ คุณมารับวันเสาร์หน้านะครับ ผมคิดเงินคุณตอนละสองบาท
นลิดากลั้นหัวเราะ คิดจะยั่วให้เขาโกรธอีกครั้ง แต่ยังหาวิธีการและคำพูดไม่ได้ เธอยิ้มอย่างไม่เคยรู้สึกขำขนาดนี้มาก่อนในชีวิต
งั้นไม่ขอพึ่งบริการคุณแล้วค่ะ เพราะร้านที่ตลาดเขาซื้อให้ฉันได้
ครับ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนใจ นิยายรักที่ดีที่สุดรอคุณอยู่ที่นี่ในวันเสาร์หน้า
เขายืนอยู่หน้าปากประตู มองตามจักรยานสีขาวที่แล่นห่างออกไป ในม่านแดดอ่อนจาง ที่สาดล้อป่าหญ้าริมทาง นลิดาเอี้ยวคอมองไปข้างหลัง ดวงตาเหงาๆเหมือนลอยตามเธอมา เขายืนมองอยู่ตรงนั้น คล้ายกับว่าจะไม่ขยับกาย จนกว่าเธอจะย้อนกลับมาที่นี่อีกครั้งในวันเสาร์หน้า นลิดาปั่นจักรยานห่างออกไป มีคำถามบางอย่างเกิดขึ้นในใจ หากได้หนังสือจากน้านุ้ยอย่างที่ต้องการแล้ว เธอจะกลับมาที่ร้านแบ่งปันกันอ่านอีกหรือไม่ เพราะที่นี่ไม่มีหนังสือสำหรับเธอ ถึงแม้เจ้าของร้านจะคุยโอ่ว่ามีหนังสือเล่มหนึ่งที่จะทำให้เธอลืมเรื่องรักเกาหลีไปทั้งหมด แต่นั่นแค่คำคุยโตที่หาราคาค่างวดอะไรไม่ได้ บางทีอาจเหมือนร้านค้าที่แขวนหัวแพะแต่ขายเนื้อหมา โฆษณาเสียเลิศลอย แต่คุณภาพจริงๆต่ำติดดิน คำพูดที่เขาอวดอ้างหาสาระอะไรไม่ได้
ไม่ชอบคนขี้โม้
เธอสะบัดหน้า และย้ำกับตัวเองว่า คงไม่มีวันจะกลับมาเยือนร้านหนังสือจอมคุยโตนั่นอีก
ทดลองฟังของหนังสือเล่มนี้จบลงแล้วนะครับ หากยังไม่จุใจ สามารถจับจองเป็นเจ้าของเพื่ออ่านต่อได้ที่ amarinbooks ดอท คอม และร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศครับ
อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Amarinbooks